เอาไปจุดฟังเลย
เอาปล่อยฟางที่เนี่ย เอาปล่อยฟางที่เนี่ย มาแล้วครับ ยังถอดเพราะมันรถเดิมอะ
โอ้ยเรื่อง
แต่ว่าใส่ไฟเฉย
ไป ต่อไปเฉย
เสียงถอดมันออกตรงนี้เลย
นะ
เสียงถอดมันออกตรงนี้เลย
สั่งท่อพัดซิ่ง เจ้าเมื่อไรจะมา
สั่งเลย
หลายวันแล้ว
สั่งมาจากไหน
ฮะ
สั่งมาจากไหนในเฟซอะ
ต้องวางโบนะถึงจะจบ
อันนี้เราใส่เทอร์โบนะ
2-3 พันกว่าบาทนะ
โอ้โหหลายบาทอยู่
ฮะ
หลายบาทแล้ว
12,000ฮะ 3,000 กว่าบาท
แพงแล้ว รถเกี่ยวเราใส่โบคู่เลย
อยากใส่สัก 32,000
เพิ่มกำลังได้แล้วก็เสียงเงียบด้วย
32,000
ไว้มีงบก้อนใครทำ
เออ ตัง 32,000 ไปทำ
ตู้ดีกว่าไง
ตู้ทำอันนี้ดีกว่า
เอาไป
เองอยากทำอยาก
เราทำตู้ก็ทำท่อแทงอุ่มก็ได้ แต่ท่อมันก็ยังใช้ได้อยู่นะอย่างว่า
มันก็ยังไม่ได้
ไม่ใช่ว่ามันเสียหรือว่ามันอะไรค่อยทำเลยมั้ง
ทำแบบ
ทำตู้ทำชุดตู้ชุด เกี่ยวเขาเกี่ยวอะไรดีกว่า เกี่ยวดันเนี่ย
ก็สั่งแล้วก็สั่งใบเกียวมาทำเอง
เรามาลองทำเอง แต่ของผู้ชายก็เหมือนของผู้ใหญ่ใช้ก็เหมือนทำเอง เกี่ยวดันอ่ะ
ยืดตรง
ไม่เห็นอุดผู้หัวเห็นแล้วก็เกี่ยวเชื่อมเกี่ยวใส่เลย
เขาไม่ใช่ฮุกโหเขาต่อ
อุดผู้หัว
ทำเกียวต่อเลย
ทำเกี่ยวต่อเลย
ก็ได้
ต่อจากเดิมเลย
มันไม่ค่อย ดันไม่ได้แล้วอ่ะต่อเร็วดันไม่ได้แล้ว
นั่นเลย
เอาลงมัด ใช่ไหมล่ะ
แค่นี้แล้วมันไปรวมกันแล้วเป็นกระจุกอีกอะ ไปแดดออกแล้วไปแล้วครับ เร่งเครื่องแล้วจวดแล้วจวดแล้วตอนนี้ เปิดหึงมันอ่ะ ไอ้เปิดหมาก่อนครับถอยกบอีกรอบ ถอยปิดฝากบอีกรอบ ครับ Kubota L5018 อยู่กับทีมงานเสี่ยอิฐปานเจริญนะครับ นี่เรามาหว่านเขาตีนะครับตีแห่ง ตีนาปั่นนาแห่งครับ ไปลูก ไปละเหิงมันอ่ะ แล้วใหญ่ไปอันบนครับเดี๋ยวเปลี่ยนอันเปลี่ยนวิ่งก่อน อันนี้ยังเป็นลูกระนาดอยู่ดินไม่เสมอครับ เราไปเก็บรอบ ดันไม่ได้ครับดัน ถ้าดันกบเดี๋ยวของมันกองแล้วมันนิ้วร้อยบาทไปแล้วนะครับ ครับยายวิ่งก่อนยายวิ่งก่อน ไปลูก เหยียบครับเหยียบเหยียบ ไปแล้วผ่ากลางครับโอ้ฝุ่นโอ้ไงฟุบเลย ย้อนแสงครับ ย้อนแสงหน่อยนึงเนี่ย ครับหลอบได้ไหม โอ้ลองน้ำไหมนี่ลองน้ำหรือลอยล่องอะไร ครับนี่หวานครับนี่รอยหวานแล้วเห็นไหมเขาครับ ไม่ใช่เขาเรียกนะนี่รอยหวานเขาไหมครับ เขาพิษโลกครับนี่ กลับมาแล้ว ไปแล้วโอ้โหฝุ่นกรุ๊ป คลิปนี้จบแค่นี้ครับ ผมครับ